สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋านะฮะ สวัสดีครับสวนเพาะรักอยุธยามาแล้วนะครับผม EP นี้ EP เดินเล่นในสวนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับผมนี่อ่ะช่องทางก็ติดต่อเลยนะขึ้นพาดหัวก็เลยนะ Facebook ภาษาไทยสุธิดาแก้ววิชิตเบอร์โทร 0909948701 เบอร์โทรนี้ add ไลน์มาได้นะครับโทรมาได้เลยนะโอเคนะครับผม เริ่มเลยดีกว่าครับมีไม้ใหม่ๆมาให้ชมนะวันนี้นี่ ผลิตภัณฑ์จากในสวนใครยังไม่เคยเห็นอันนี้ก่อน นะจ๊ะ ไวโอลินต้นนี้นะพี่นะนี่นะ650 บาทส่งฟรีนะครับนี่นะ ใบล่าสุดอย่างนี้นะโอ้โหแสงเย็นๆสวยจริงๆนะครับผม650 บาทส่งฟรีครับผม ไวโอลินนะจ๊ะ สวยๆเลยนะ650ส่งฟรีนะครับอ่ะ มากันตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมอ่ะมาเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับมีหัวมีรากมีทุกอย่างแล้วนะครับกวักมรกตดำด่างนะด่างอย่างนี้นะพี่ต้นนี้ด่างอย่างนี้นะครับผม ด่างอย่างนี้นะอ่ะกระถางนี้หนูให้600 บาทส่งฟรีครับผม600 บาทส่งฟรีนะครับมีหัวมีรากเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้หนูทำเองนะมีหัวมีรากแล้วไม่ต้องห่วงนะครับผม600 บาทส่งฟรีครับ มาต่อที่กระถางที่2กระถางที่2นี้อยู่กิ่งเดียวกับกระถางที่1นะครับผมกระถางที่2อยู่กิ่งเดียวกับกระถางที่1แต่ยัง ไม่ด่างละกันนะครับแต่อยู่กิ่งเดียวกันนะแต่ไม่ด่างนะให้300 บาทส่งฟรีครับ กระถางที่2 300 บาทส่งฟรีนะครับผมกระถางที่3กิ่งเดียวกันครับผม กิ่งเดียวกันนะ300 บาทส่งฟรีเช่นกันครับนะฮะกวักดำมี มา3กระถางนะครับอันนี้ด่างนะครับ600 บาทนะครับส่งฟรีอันนี้ไปลุ้นนะครับ300 บาทกระถางละ300 บาทนะครับกระถางที่1กระถางที่2นะฮะ300 บาทส่งฟรีเท่านั้นนะครับผม แล้วมาต่อกันที่นี่ กวักแม่ทองคำ <laughs> กวักแม่ทองคำนะครับ กวักแม่ทองคำนะครับนี่นะฮะ150 บาทขอไปกับต้นอื่นนะครับกวักแม่ทองคำเดี๋ยวหนูหมุนให้ดู เดี๋ยวหนูขออนุญาตขยับกวักดำด่างนะนี่ ไม่สับไม่สับนะจ๊ะ กระถาง โอเคกวักแม่ทองคำนะครับผม นี่นะครับกระถางที่1นี่นะจ๊ะ เลือกดูเลยนะ150 บาทไปกับต้นอื่นครับผมกวักแม่ทองคำ มีรากเรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่ชำเองนะ150 บาทขอไปกับต้นอื่นครับผมกระถางที่2ก็150 บาท ขอไปกับต้นอื่นนะครับซื้อครบ300จะส่งให้ฟรีนะครับกวักแม่ทองคำ150 บาทกระถางที่3ครับผมนี่อ่าฮะ150 บาทนะครับ3กระถางนะกวักแม่ทองคำมี3กระถางนะครับผม กวักแม่ทองคำอ่ะมาต่อกันที่ อะไรนะ กวักโบราณด่างนะครับ กาลายนะฮะอ่ะกระถางที่1เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่กระถางที่1นะ150 บาทเช่นกันครับผมกวักโบราณด่างก้าลายนะฮะ150 บาทนะครับผมอุ้ยไอ้ทน ไอ้อัฐบ้านะครับ150 บาทนะครับผม อ่ะกระถางที่2 150 บาทเช่นกันครับ กระถางที่2นะฮะ ชอบแคปรูปมาเลยนะครับ บอกตัวเลขหนูเลยนะว่ากระถางไหนนะครับ ไม่สับแน่นอนนะครับ กระถางที่2 150 บาท กระถางที่3นี่นะจ๊ะนี่150 บาทเช่นกันครับผม กระถางที่4 150 บาทเช่นกันครับผมแน่มี4กระถางนะครับผมนะฮะซื้อครบ300จัดส่งให้ฟรีครับผมอ่ะมาดูที่ออเรียนะครับออเรียขายอยู่450 บาทส่งฟรีนะครับออเรียให้ทั้งหลักทั้งเสาเลยนะ อาโบก็550นะครับให้ทั้งหลักทั้งเสานะครับให้หมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ อาโบ550มาดูจันดำนะจ๊ะวันนี้มีจันดำให้นะจันดำอันนี้มี2กระถางนะครับเป็นไม้ตอนะไอ้มี2ต้น นะครับเป็นไม้ตอนะครับนี่มี2ยอดนะนี่ยอดล่าใบล่าสุดนะครับยอดหนึ่ง นี่ใบล่าสุดอีกยอดหนึ่งนะจ๊ะนี่นะฮะ เสน่ห์จันดำด่างนะครับผมดำด่างนะเดี๋ยวหนูโชว์รากก่อนนะนี่ รากโอเคนะครับผม กระถางนี้เอาไป300 บาทส่งฟรีครับมี2ต้นนะฮะ ได้ไป2ต้นนะจ๊ะ300 บาทส่งฟรีครับผม เสน่ห์จันดำด่างนะครับอ่ะมาดูกันที่ มหาเฮง นะครับผม มหาเฮงกระถางที่1นะฮะมหาเฮงนะฮะเป็นไม้แดดนะครับมหาเฮงกระถางที่1นะครับผม180 บาทส่งฟรีครับผมมหาเฮง180 บาทส่งฟรีครับผมกระถางที่2 180 บาทส่งฟรีเช่นกันนะครับมหาเฮงนะ180 บาทส่งฟรีเช่นกันนะครับอ่ะมาต่อกันที่ มรดกโลกใบกลม นะฮะกลมดีจริงๆเลยนะครับนี่กระถางนี่ ดูนะพี่แผ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่ โหแดดดีจริงๆนะฮะ มรดกโลกใบกลมกระถางที่1นะครับ250 บาทส่งให้ฟรีครับผม250 บาทส่งให้ฟรีทรงอย่างนี้เลยนะ ทรงอย่างนี้เลยนะครับ250 บาทส่งให้ฟรีนะเปิดขาวๆเลยนะกระถางที่1กระถางที่2 250 บาทส่งให้ฟรีครับผม กระถางที่2ก็250ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ อ่ะ กระถางที่3 250 บาท ส่งให้ฟรีครับผม250 บาทส่งให้ฟรีครับมรดกโลกกระถางที่3ครับผม แล้วก็มี อันนู้นยังไม่ขึ้นดีกว่านะครับแล้วก็มีนี่อโกนิมากระถางละ100 บาทซื้อครบ300จะส่งฟรีครับผมอ่ะหนูเริ่มกันเลยนะ นี่นะครับ อัญญะ3 สี100นี่จะเป็นวิดูลี่นะครับ นี่100นะครับตะการตา นี่นะครับตะการตาตะการตาของจริงนะฮะ100นะครับผม พิงค์ปานามา100ประกายเพชร100นะครับ ประกายเพชร100นะครับอ่ะเดี๋ยวหนูนับเลยนะกระถางที่1 2 3 4 5 6ชอบกระถางไหนแคปหน้าจอมานะครับกระถางที่6แล้วกระถางที่7จะเป็น อัญญะ3 4เหมือนเดิมนะครับ กระถางที่8ก็อัญญะ3 4เหมือนเดิมนะฮะกระถางที่9 ขันหมากด่างเหลืองนะครับ ขันหมากราชาด่างเหลืองนะครับผม100นะกระถางที่9กระถางที่10ฝักซับนะครับผม กระถางที่11กำไลทองนะฮะ กระถางที่12ซูซาน และกระถางที่13ลูกไทเกอร์ครับผมกระถางละ100ซื้อครบ300จัดส่งให้ฟรีครับพี่ นะครับผมอ่ะ มาต่อกันที่ แม่ค้าหยิบอะไรมาเอ้านี่มาช่วยมาแล้วมาขึ้นเลย
<laughs> นี่เลยอ่ะ
ไม่เห็นหน้าก็ได้ <laughs> หน้าโซมอุ้ยวิ่งตกใจ
<laughs> สอง
อ่ะกระถางนี้อะไรจ้ะแม่
อ่ะคีบปลาวานด่างค่ะ
อือฮึ
วันนี้มีมาแบ่ง3กระถางนะพี่ๆจ๋า
อ่ะให้พี่ๆเท่าไหร่
อ่ะกระถางที่1 180 บาทขอไปกับต้นอื่น
โอเคครับผม
อ่ะ โอเคค่ะกระถางที่1นะ
พี่บอกมือดำเหลือเกินว่าแม่คุณเอ๋ย
มือดำ ลงไปฟั่มดูรากเดินดีแล้วค่ะกระถางที่2ค่ะ
ใช่ ครับผม
นี่สวยๆแบบนี้เหลืองๆแบบนี้เลยนะพี่
อือฮึ นี่นะจ๊ะ
กระถางละ180 ไปกับต้นอื่นนะ
ครับนกกระปูดครับผมอ่ะ มาแอบมาตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วก็ กระถางที่3ค่ะ
นี่
นี่สวย
180เช่นกันนะครับผมโอ้โหสวยจริง
ใช่ค่ะมี 3 กระถางนะ
ครับผม พี่บอกมาเดินเล่นแล้วไอ้นี่สวยนะพี่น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 ี่ผูฉลุอ่ะแม่หยิบให้พี่ๆดูหน่อย ผูฉลุ นะฮะสวยนะพี่
กลัวนอนจะแทะ <laughs> นอนลืมลง
ไง นอน
อ่ะ
พร้อมหลักเลยนะพี่
ผู้ฉลุให้พี่เท่าไหร่นะ
500
500 ใช่ป่ะอ่ะ
ส่งฟรีครับผมให้พร้อมหลักเลยนะ สวยนะพี่
นี่นะคะ
อันนี้พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะกระถาง8อยู่ยาวๆมีท่อต่อเอาหลักเอาเวลายาวอะ
ใช่ สูงปี๊ดเลยนะ
ส่งปีเลยนะครับถ้าน้องเลยขึ้นไปอีกอะ
เลยขึ้นมาอีกนี่ใบใหญ่เลยนะเนี่ยพี่ใหญ่มาก
ใบฝ่ามือกว่าเนาะ
นะคะ
อ่ะ
500 บาทจะส่งฟรีค่ะผู้ฉลุด่างขาวจะส่งพร้อมหลักพร้อมเสาเลยนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ
มาต่อแล้วมาแล้วนี่ช่วยเลยนะฮะมาโย
มาแล้ว กุ้งมาโย วางข้อ
อ่ะยังอยู่นะจ๊ะที่ยังอยู่ที่เห็น
มีสองกระถางนะพี่นะหนูก็ไม่เห็นว่ามัน
หนูไม่เห็นดูออกไม่ถูกเนาะ
ยังลายยังไงวะ
เนาะ
จะมันเป็น ไม่เห็นจริงๆนะพี่
โอ้โหแดดแป๊ดเลยแม่มองไม่เห็น
นี่นะคะเป็นใบวางข้อแบบนี้นะ
อ่ะเผื่อพี่ๆเข้ามาดูใหม่เนาะเห็น
อ่ะ
400 บาทส่งฟรีครับผม
400 บาทส่งฟรีค่ะกระถางที่หนึ่งแตกมาหมดแล้วนะพี่นะ
ครับผม
มีสองกระถางนะคะอันนี้สวยใบวางสวยกระถางที่สองค่ะ
อือฮึ 400 บาทส่งฟรีเช่นกันครับผมออกมาทั้งคู่แล้วนะพี่นะ
400 บาท อ่ะก็สีแบบเดียวกันนะพี่
สีเดียวกันเราก็ไม่รู้จนกว่าน้องจะเข้าแข็งอะถึง
แข็งอะ
เขียวอะถึงจะไอเนี่ย
เหมือนเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับต้นแม่เขานั่นแหละ
กัดสีอะเนาะ เนาะอ่ะ
เนี่ยต้นแม่เขา
จะขึ้นไหนต่อ อ๋อเมื่อกี้ของอันนี้ยอดลูกเขายอดใช่ไหม
อันนี้วะ อันนี้ยอด
เมื่อกี้วางข้อของต้นนี้นะครับผมอ่ะ
อ่ะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ต้นนี้ให้พี่ๆนะ
อันนี้พี่ให้พี่ไป690ค่ะ
690ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีกุ้งมาโย
อ่า
ต้นใหญ่มากเลยนะพี่ไม้ยอด 3ใบ
ฮะ โอเค แม่ขึ้นมังกรให้พี่ๆชมหน่อยดิสวยขนาดนี้
690 มังกร
พลาดได้ไงเชื่อดิ
ใหญ่มากเลยนะ
โหสวยจริง นะฮะ
ไม้2ไม้4ไม้5ใบค่ะหลอด
ชาวโลกต้องได้เห็นต้นนี้นะพี่นะ ชาวนาแม็กเห็นกันแล้วนะชาวโลกต้องได้เห็นนะครับมังกรต้นนี้ สวยจริงๆโอ้โห
ตอนนี้สวยนะคะบังมิดอะบังแม่ค้ามิดเลย
หนูให้ดูนะพี่นะ สวยมากสวยกับโอ้โห เนาะ อลังการงานสร้างนะฮะเท่าไหร่นะแม่
2,800
2,800 บาทส่งให้ฟรีครับมังกรต้นนี้นะฮะ
มี 2,800
โอ้โหจริงๆ จริงๆเลยแม่คุณเอ๋ย
สวยนะพี่สวยนะ
อยู่กระถางละ10 นิ้วเนาะ
10 นิ้วค่ะอันนี้ใส่10 นิ้วไปให้สวยๆเลย
ขาผม
ต้นใหญ่มากเลยนะพี่ใบยาวกี่เซนนะ
50 50 ดัดแล้ว 50 นะครับผม
50 เซนนะพี่นะ
สวยจริงๆ
ใบยาว 50 เซน
ใบนี้เขียวไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดนะพี่อยู่ข้างล่างนะ
ไม่ได้หลุดด่างข้างหลังนะ
ด่างข้างหลังนะ พี่ๆชาวโลกต้องได้เห็นนะตรงนี้
2,800 บาทจ้าจะส่งให้ฟรีค่ะมังกรด่างสวยๆเลย
ครับผม กระจายไปต่างแดนครับพี่ๆทุกที่ต้องได้เห็นต้นนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับผมอ่ะ
สวยๆเลย
ไปกันต่อตรงไหนดีใช่ไหม แม่บอกอีกแล้วเหรอเอ้ยอะไรมันกุ๊กคักกุ๊กคัก
ไอ้ปูด
ไง
ปูดมาหาอะไรไม่รู้
โอ้แม่บอกไม่น่ามาเลยมาช่วยแท้ๆเลย
คุกข้าวให้หมามาแล้ว คุกข้าวให้ลูกน้องมาแล้ว อันนี้อะไรนะมังกรมิ้น
ไม่ใช่มะละกอ
มังกร มะละกอ
โอ้ย
ไปไหนแล้ว
เออ
อันนี้มะละกอด่างนะคะพี่จ๋าฟอร์มอันนี้ไม้อยู่นะ10 นิ้วนะคะ
อ่าฮะ
เป็นมะละกอมะละ
ครับผมมะละกือ
กอด่าง ด่างมิ้นด่างแบบนี้เลยนะพี่นะ
นี่นะจ๊ะ
อันนี้หนูขอ 1,300 บาทค่ะ
ส่งฟรีครับผม
ต้นใหญ่มากเลยนะอันนี้เลี้ยงง่ายนะพี่นะใบไม่เสียหรอก
พี่ อย่าถือโทษโกรธเคืองนะพี่แม่ค้า
สภาพไง
<laughs> หน้าสดจริงๆนะฮะสดจริงๆเหมือนขึ้นมาจากน้ำเลยนะฮะสดจริงๆนะครับดิ้นดึกดึกดึกเลยนะโอเคไม่ได้ตั้งใจมาช่วยหรอกมาเดินมาหยิบต้นไม้มาวางช่วยใช้ซะเลยนะครับอ่ะ
หน้าสดจริงๆ อ่ะ 1,300 บาทจ้ามังกรด่างเอ้ยไม่ใช่มังกร
ส่งฟรีครับผม
มะละกอ
มะละกอ
กิโลมะละกอค่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ใครชอบ
1,300 เท่ากันเผื่อจะชอบหน้าอ้วนกับหน้าแคบ
นี่นะคะ
นะครับผมมันจะมีทรงอ้วนกับทรงแคบโอ้โหดูด่างนะพี่
นี่ด่างชัด ใช่ ด่างชัด
นะฮะนี่นะครับผม
นี่พี่ สวยๆเลยค่ะ
ใช่
อันนี้สวยนะเนี่ย
ใช่
1,300 บาทจ้ะพี่จ๋า
ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีค่ะ หาเจ้าของอยู่
ครับผม นะฮะอาโบหนูขึ้นไปแล้วเนาะอาโบ 550 500 500
เอาโบ 550 550
ให้พี่500 พูดไปแล้วลืม
อ่ะโอเค 500หลอดใหม่มาแล้ว
ครับผมออเรีย 400นะครับอันนี้ 650พูดไปแล้ว
อ่ะ เอาเดี๋ยวขอพี่400อ่ะ
นะเอาแม่ยกอันนี้พี่นะ
โอ้
มันใหญ่เนาะ 4,500 เนาะต้นใหญ่
กวักเลยเนาะ กวักมรกตด่างเนาะน้องขอ 4,500นะพี่นะ
ครับผมกระถาง15 นิ้วนะจ๊ะ
15 นิ้วอันนี้ขึ้นมาแล้วใหญ่มากเลยพี่
ไม่ต้องยกแล้ว ยกไม่ไหวมันหนัก
เนี่ยกิ่งเนี้ย19 ใบค่ะลัคกี้
ครับผม โชคดีนะครับ
กิ่งหลังก็ด่างดีจังเลย
ใครซื้อไปเนี่ยกลางเดือนนี้ถูกหวยแน่นอนนะครับผม
ถูกหวยแน่นอน นี่นะคะ
อ่ะ
4,500 บาทมี10 กิ่งไม้อยู่นะ15
ครับผม
นิ้ว
โอเคนี่แม่ยืนคู่
ดูหน้าขึ้นยัง ดูหน้าขึ้นให้พี่ยัง
ยังครับดู นะฮะ
ใหญ่เท่าเกือบหน้าอกเลยอะพี่กิ่งนี้เท่าหน้าอกหนู
หน้าอกอ่ะ นะครับผม
ใหญ่มาก
พีนาคนี่เลยนะฮะ
พี่นาคลอยใหม่มาแล้วนะ อันนี้มันเป็นใบไม่ยาวมันใบเป็นใบอ้วนนะเนี่ย
ดูลายนะพี่ ใช่
มันไม่ยาวนะใบอ่ะอ้วนเรามีใบยาวทางนู้น
อือฮึ
อันนี้
3,300 บาทส่งฟรีครับผมพี่นาค
หลอดใหม่มาแล้วพี่4ใบหลอด
ความสวยไม่เป็นสองรองใครนะครับผม
3,300 สวยนะ
บัม1,200นะครับผม
ใหญ่มากนี่
ใช่
อีกใบหนึ่งมันมาแล้วนะยกไม่ถูกเลยอ่ะ
อือฮึ โอ้
ใหญ่มาก
พี่เขาบอกโอเคเลยนะอย่างนี้ดีเลยต้นไม้สวยกว่าแม่ค้า
เนี่ยพี่
<laughs>
ใช่ต้นไม้สวย นี่นะพี่
โอ้แม่ค้าแบบ
บางมิดเลยนะ 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะไม้อยู่นะ10 ปีใหญ่จริงนะพี่ซุปเปอร์บัมอ่ะ
โอเคครับผม ครับผมพี่คอมเมนต์มาบอกแม่ค้าอย่าโชว์ตัวมากครับผม หน้าสดเหลือเกิน
สดมาก
เขาบอกใช่คนเดิมไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไปแล้วไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
ขึ้นให้พี่แล้วใช่ไหม
ครับไปทางนู้นนะเดี๋ยวไปทางนู้นกันครับก็เหลือนี่ฝักนี้นะฮะ
ปากทองคำขึ้นไปแล้วใช่ไหม กวักอะไรนะกวักโบราณก้านลาย กวัก <laughs> กวักโบราณด่างขาวเนี่ย
ขาวแต่ว่าอันนี้เป็นด่างเหลือง
อันเนี้ยเข้าเหลืองนะ
ครับผมกิ่งเนี้ยด่างเหลือง
เข้าเหลืองเหลืองเป็นเหลืองเลมอนเลยนะพี่
ใช่
อันเนี้ย
เท่าไหร่นะ
550ให้พี่ไป
550 บาทส่งฟรีครับผม
550ต้นเล็ก150 บาทจากต้นอื่นจ้า
ครับผมอันนี้ก็ 150นะครับฝักไม้ทองคำโอเค
ซื้อคู่คู่กันไม่ได้นะส่งฟรีนะพี่นะ
รวมๆส่งฟรีเลยนะครับอันนี้ขอ900 บาท
เอาเลย 900 นะให้พี่ไปเลย900นะ
ส่งฟรีนะครับ 900เท่ากันเลยนะ
900ทั้งสองอันเลยนะ
900 เท่ากันนะฮะเงินหนานะครับผม
เนี่ยมันจะเสียต้องขอบ
อันนี้มันจะเสียตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปตัดเอาโค้ง นะครับ900 บาทส่งฟรีครับ
แต่ทรงโดยรวมถือว่าน้องสวยนะเป็นไม้สวยนะ
มาแล้วอ่ะทรงดีแล้วอ่ะ
ทรงสวยเลยนะพี่นะ
ใช่นะครับผม
900เงินหน้าด่าง900กระถาง10
โอเค
นิ้วจ้ะ 900 บาทสวยนะ
โอ้ 900 อันนี้อินโดก็900ด่างนะอินโดด่างนะ
อินโดพี่ อันนี้เป็นอินโดไม้เมล็ดด่าง
ไปขุนได้เลยนะ900นะ
900
กระถางหน้า8อันนี้380พอ ให้380นะครับ
350
โอเค นะฮะ นี่กวักใบโพขาวมิ้นวากิว
ขาวมิ้นวากิว
นะฮะ
ถ้าไม่งั้นหนูน้องจะไปใส่หน้า 10แล้วนะเนี่ยมันก็จะได้ใหญ่
ใช่ ลองขยายให้ใหญ่แล้ว
มันก็จะใหญ่นะพี่นะ
เนาะ ให้พี่ๆเท่าไหร่นะแม่480
ให้450นะพี่นะ
450นะ
เป็นขาวมิ้นวากิวค่ะน้ำเหมือนไม่ถึงเลยนะต้นไม้เนี่ย
ครับผม เนาะ
รากเต็ม <laughs> น้ำรากแต่ยางไม่ถึง
450 บาทส่งฟรีครับผม
มันเบา
มันเบาต้นใหญ่นี้เท่าไหร่นะ
อันนี้โหใบใหม่ก็ด่างเห็นมาตั้งแต่ในหลอดแล้วนะพี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครีม
ครีมสามสี
เอาไป650
650กระถาง 10 นิ้วนะพี่
หน้า 10นิ้วนะพี่นะใหญ่จริงนะอันนี้ใหญ่จริงนะคะ
นี่ ครับผม
เนี่ย ครีม3สี650 บาทค่ะ
ครับผมส่งฟรีครับผม
ใครอยาก นางกวักเขาเรียก
กวักเงินกวักทอง
กวักใบโพ
กวักใบโพนางกวักใบโพใช่เนี่ยทรงนี้เลย
ต้นใหญ่ๆสวยๆ สวยเลยนะพี่อันนี้
ต้องอันนี้ด้วยต้องต้นนี้ด้วยนะครับ
เป็นครีม3สีนะคะ 650 บาทจัดไปเลยพี่ใหญ่จริง
ใช่นะจ๊ะ โอเคครับผม ช้างก็อันนี้250นะครับผมมีตำหนิเนาะเหลืองเยอะ
อันนี้มันเรื่องเยอะอีก
นะจ๊ะเดี๋ยวหนูตัดให้นะฮะ
หรือจะเอาไว้เลย
250 บาทส่งฟรีลองขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่นะ
อ๋อเหรอเท่ากันละพี่ เล็กแค่กระถาง
ใช่250ส่งฟรีเช่นกันนะครับผม
เนี่ย
โอเค
อ่ะ
อือฮึ ไปกันต่อ เดี๋ยว เดินแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีนานหรอก
เดินใช้
นี่ขนาดไม่นาน นี่เดินเล่นนะเนี่ย
ปลา
15 ที ใบหน้ามาเลยไหมคะ
ปลาสวัสดีนะพี่ วินสัน ลูกผสมมีสองกระถางนะพี่
อันนี้เท่าไหร่นะแม่
450จ้ะ
450กับอันนู้น 390นะครับผม
300 ใบจะเท่ากันแล้วนะมาอีกใบนึงแล้วอ่ะ
นี่แม่ยกสิงห์บุรีโชว์พี่ก่อน นี่ นะฮะ
สิงห์บุรีสวยนะหนูอยากให้พี่ๆได้ไปใครพอมีงบนะเก็บได้ก็เก็บไปนะพี่นะ
ใช่ครับผมต้นนี้แบบสุดๆแล้วนะ
นี่นะคะ
นะฮะต้นนี้ออกใบใหม่นี่สุดจริงๆนะ
ใบใหม่สวยสเตียเลยนะ
กระจายทั้งหมดเลยนะทั้งใบเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
อันนี้ให้800นะพี่สิงห์บุรีนะ
800 บาทส่งฟรีครับผมสิงห์บุรีต้นเนี้ย
ฟอร์มสวยด้วยแหละไปใส่นะ10นะตัวเนี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
จะสวยเลย
สวยมาก400 บาทส่งฟรีครับผม
ฮะ 800
เอ้ย 800พูดผิด
เดี๋ยวพี่รีบกดโทรศัพท์มาหาเลย 400อ่ะ
800 ส่งฟรี
ขายได้ธรรมดาเลย
นะจ๊ะ ลืมติดต้นนี้ แล้วก็จินนี่เท่าไหร่นะแม่
450ค่ะ
450นะครับขึ้นหลักมี2ยอดนะฮะแต่นี่ขึ้นหลักไปแล้วนะพี่ไม่ต้องไปขึ้นแล้วนะ
โอ้ อันนี้มันแตกมาได้ไงไม่รู้นะพี่ข้างล่างเนี่ย
เนาะ อันจนแตกอะเนาะ
อ่านจนแตกนี่ค่ะ
นี่นะครับ
นี่ค่ะอันนี้ 450ไม่ยากหรอก450 นะพี่นะจะส่งให้ฟรีค่ะ
อย่าเขย่าเดี๋ยวหัก ครับผม ครับ
จีนี่ด่างสวยๆเลยไม่ต้องไปหาหลักไป
ใช่แล้วก็ยังอยู่ที่เพเลดี้
เพเลดี้ค่ะสวยนะ
ฮะ
ลืมเอาไม้ปักให้พี่เขา
เท่าไหร่จ๊ะ
150 บาทค่ะไปกับต้นอื่นจ้าฟิโลเพเลดี้
นี่ ทรงดีทรงดี อันนี้เป็นตัวก้านแดงนะครับมันจะมีก้านชมพูอะ
ใช่ ก็จะมีก้านส้มๆไม่มันจะไม่ด่างแบบนี้อันนี้ด่างสวยนะพี่
ก้านส้มๆแต่นี่ก้านแดง ใช่
เห็นหน้าใบแล้วสีสวยใช่
อันนี้ลายจะจัดหน่อย ครับผม
อันนี้สวย 150 บาทจ้า
หนึ่ง ใช่จ้าโอเค
ไปประดับบ้านสวยๆได้นะต้นเนี้ย
ครับผม แล้วก็ Pink Marble King
ชมพูแป๊ด
สวยๆเลยนะ ชมพูอย่างนี้เลยนะ
ให้พี่ไปเท่าไหร่
Marble King เอาไป
300ขายอยู่350
เนี่ย
ทำไมสีมันแป๊บแบบเนี้ย280อ่ะ
นั่นแหละโอ้โหก็จะพูดอยู่
โอ้ดูก้านนี่เย็นนี้มันยังไม่รู้จะกินอะไรเลยอะ
โอ้สี พี่ๆแนะนำหน่อยคอมเมนต์มานะ
<laughs> ไม่ได้ทำมันยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยอะพี่เอ้ยเย็นเนี้ย
โอ้พี่ พอเอาต้นไม้บังหน้าไว้หน้าแกสดเกินว่ะ
<laughs> Pink Princess Marble King 280 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ
แล้วลงตอนเย็นด้วยข้าวเย็นพี่ก็อวสานนะดิ
ข้าวเย็นพี่เอาสาดไปแล้ว
นะอ่ะไปกันต่อโอ้เอ้ยนี่เดินเล่นใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ Pink Orange ใช่คือยกต่อพื้นเลย
ยกตะพืชเลยตะพืชตะพือ
Pink Orange เนี่ยหนูให้150 บาทพี่เอาไปเถอะ
นะฮะ
เชื่อน้อง
ใช่
ไปกับต้นอื่นนะ150นะ
ไอพอตะพืชคือใครวะ ตะพืชกับตะพือ
แต่เพื่อ150นะ
โอเคนะครับผม
เอาไปจัดไปเชื่อหนู150
ขึ้นวาดขึ้นวาดเลยพี่หน่อย สอนอะไรอ่ะ
ไหนโอ้ยไปหาอยู่อัน
นั่นไง โอ้ใช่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 
นี้รากมันทะลุแล้วนะ
นี่ลากรู้แล้วฟาร์ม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 ดูฟาร์มโชว์เลยไม่ใช่ความกระถางให้พี่ดู
บิงเก่าแล้วนะพี่ ฮะ ไหน
ไม่เห็นรากนี
อ๋อนี่ไงแล้วโผล่นี่แล้ว
่ นะครับรากนะฮะโอเคแต่ว่าเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ
รากทะลุแล้ว ดู ยังไม่บาน
ยังไม่บาน
ค่ะให้พี่เท่าไหร่เนี่ย
นะครับ ลืมคิดเลยอันเนี้ย
กระถางน้อยคอยรัก
ให้พี่
เอาไป200 270 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรี
สอนอะไรนะครับ 270 ส่งฟรีนะเผื่อพี่ๆชอบนะครับมีรากแล้วนะรากทะลุกระถางแล้วด้วย
270ส่งฟรีนะ รากทะลุแล้วค่ะไม้ยกหน่อนานแล้ว
ครับผม รอให้ทะลุเยอะกว่านี้หน่อยก็ เปลี่ยนกระถางได้ ต้องแทงอีกสักใบอะเนาะ
ต้องแทงพวกนี้นานนะพี่
ใช่ไหมกว่าจะได้แต่ละใบ
นานนาน
นะฮะอ่ะนี่พิงพาวมานี
พาวมานีค่ะ
เท่าไหร่นะแม่
ไม้ยอด250 บาทจะส่งฟรีค่ะพาวมานี
เอาโอเค ไปไว้หน่อยเดินเล่นเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ขึ้นขายใช่ไหม
จริง พี่ก็บอกโอนอะไร
เดินเล่นเฉยๆ
เดินเล่นมึงก็เอากันนานอีกแล้ว
อะไรนะ ออมชมพูญี่ปุ่น150 บาทไปกับต้นอื่นค่ะ
ครับผม พี่บอกเดินเล่นเองก็มากันอีกนานเนี่ย
เดินนานนานอีกแล้วไอทิพย์สองคนโหอันนี้สวยแล้ว
ฉลุมาเบิ้ล
สรุปอินโดมาเบิลค่ะ100 บาทจ้าขอไปกับต้นอื่นนะ
แต่ตอนนี้ภาพสวยจริงว่ะ
ฮะ
ภาพสวยมากเลยนะ
ตอนเย็นอะ
ใช่
มันแดดมันล่มแดดล่มลมตกเลยไง
แต่อัดเย็นมากก็ไม่ได้นะพี่เปื่อฝนมันมาไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ได้ แต่ฝนมันทิ้งช่วงมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่อันนี้100 เดียวนะ
ภาพสวย สวยจริง จะบอกเลยว่าภาพสวยมาก
อันนี้อะไรนะ
ลาฟิโดมินิ
อันนี้ไปใส่หลักหนูไม่ได้ใส่หลักแล้วใบมันก็จะใหญ่นะพี่นะ
นะฮะ อันนี้เป็นมินิเพราะไม่ได้ใส่หลักนะครับ
มันก็เลยมีนี่อันนี้100 เดียวค่ะ
ถ้าใส่หลักมันจะเป็นเบลเลอร์นะฮะ
100 บาทไปกับต้นอื่นนะ
โอเคนะครับผม
ลาอะไรนะ
ลาฟิโดมินิฟอร่า
ต้นมาเลยขึ้นไหมไฟเด็กหนูอะ ไฟเด็กมันก็โตไปทุกวันนะพี่นะเนี่ยมันด่างดี
โอ้โห พี่เขาถามว่าหย่านมยังเด็กจริงๆนะโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม
<laughs> รากมันเยอะแล้วนะ ใช่150
รอจนกว่าจะพี่บอกรออีกนิดนึงอีกนิดนึงอาทิตย์เดี๋ยวพี่เอา
เดี๋ยว พี่รับไปดูแล150 บาทนะคะ
พี่กลัวจังเลย กลัวใจจริงๆซื้อครบ300จะส่งให้ฟรีขึ้นคู่เลย
กลัวใจ อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ฟูแล้ว เขาเรียกอะไรนะ
อะไรวะเล็บคุดแคะ
เล็บคุด เล็บคุดแคะเล็บคุดใช่เล็บคุดแคะด่างกระถางละ100
ด่าง
บาทไปกับต้นอื่นค่ะกระถางที่ 1กระถางที่2พี่
ครับผม เป็นไม้พุ่มๆเนาะ
ใช่เป็นไม้พุ่มๆสวยๆค่ะ
นี่พุ่มๆอย่างนี้เลยนะ
100 เดียวพอนะ
แม่ไอ้นั่นเขาอยู่ไม้แดดใช่ไหมมหาเฮง
อ่ะอยู่แดด
อ่ะพอได้พูดถูก
ไว้โดนแดดได้พี่
ใช่ป่ะ
ได้
โอเค
แต่ทั้งวันก็
ไม่ได้
ไม่ไหวเหมือนกันมันก็ร้อนนะพี่
ไม่ดี ลำไรก็ดีหน่อย
แต่มันเป็นไม้แดดน่ะ
ไม้แดดร้อยใช่ป่ะ เอานั่นนะ นั่นนะ
อันนี้ใช้ได้หนูมา
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมเอามา
มันเป็นงั้นเองเพราะว่าเราตั้งไอ้นี่ไง
ลากมาเยอะนะพี่จะเอามาปลูกรวม
ตั้งเสามันก็เลยต้องอย่างนั้นโอ้
อันนี้ให้พี่ไป
เท่าไหร่
150 บาทแล้วกันขอไปกับต้นอื่น
ภูลงยา ใช่ป่ะ
ใช่
ภูลงยา
ปูลงยา 150
50 ไปกับต้นอื่นครับผมซื้อครบ300 จะส่งให้ฟรีนะนู่นไปกันนู่นได้นะพี่
ไปกับต้นอื่นค่ะ เดี๋ยวไปทีเดียวจบ
อีพีมาเบิลอีพี Yellow Flame เท่าไหร่นะแม่
150เหมือนกัน
ใช่ต้นเบอร์เริ่มเลยพี่
<laughs> ไปงี้เลย
ไอยอดบนนะ
อันเนี้ยพี่เตรียมเอาไปแปะไว้กับต้นไม้หรือเสาได้เลยแล้วก็เอาเชือกมัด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 ไว้เลย
ใช่ใช่ ล้อมเสาไว้ได้เลยเนี่ยต้นเนี้ย
ล้อมเสาไว้ได้เลย
แล้วทีนี้จะขึ้นเสานะพี่จะเป็น EP Yellow Flame ทั้งเสาเลย
<laughs> พี่ว่าอะไรของมันอันนี้150 บาทนะคะขอไปกับต้นอื่นนะ
ครับแล้วพี่บอ กว่า
Yellow Flame
ไอยอดผัดน้ำมันหอยได้ป่ะ
เหมือนเลย เหมือนนะเหมือน เหมือนผักบุ้ง
เหมือนชิป เหมือนชิป
อันนี้น่าไปปลูกรวมนะพี่นะ
ใช่ใช่
ออมท้องด่างเหลืองค่ะ
อือฮึ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะเหลืองเข้มๆเลยนะพี่
ครับผมอือฮึ
มันต้องได้แดดเพิ่มอีกมันจะเหลืองเข้มเลยค่ะ
เนาะ นะฮะ
กระถางละ150 บาทขอไปกับต้นอื่นค่ะกระถางที่ 1กระถางที่2 ค่ะ150เนี่ย
ครับผมอือฮึ อือฮึ อือฮึนี่
ไปปลูกเป็นพุ่มได้เลย
พี่เขาแซวมาบอกว่านี่ขนาดเดินผ่านกล้องนะเนี่ย มัน present ซะยาวเลย
มีเส้นไหม
นี่ถ้าจริงๆตาตั้งใจขนาดไหน นะครับอ่ะ
พี่ รับไปดูแลหน่อย150 ค่ะใบบุญด่างจ้า
อือฮึโอเคครับผม นะฮะก็
อันนี้
เดลี่จักรพรรดิก็หนึ่งเท่าไหร่นะแม่
990
900 990นะครับผม ด่างขาวเนาะหยิบได้ไหมนะ
ใหญ่มาก
ทำไม่นี่แล้วนะพี่นะนี่
ทำบนหลังคาให้พี่นะ
หลังคากันน้ำค้าง
การน้ำค้าง
นี่อ่ะนี่นะจ๊ะ
ไม่ขายเดลี่แล้วนะพี่
เดี๋ยวก่อนถ่ายนะเพิ่งเสร็จโชว์พี่ๆเขา
ลงมาจะพัดลงมา
ลงมาจะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผิด ไม่เคย
ติดปีกไปด้วยพร้อมบินเลย
ลมมาจะไปหรือเปล่า
อย่าหอบไปเลยเชียว
เดลี่จักรพรรดิด่างขาวค่ะ990 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ
ครับผม
ใหญ่จริงอะไรจริง
พี่บอกเสาเองเนี่ยนะลมมันจะเอาไปหรือเปล่าอาทิตย์เอ้ย
เดี๋ยวหนูจะหาอะไรมาแฝงขาย
อะไรอะ
ไม่รู้ ไอ้
ท็อปเรด
ท็อปเลสขายยังกินยัง
อย่าง 800 บาทนะครับไม่ถึงหรอก
สวยนะท็อปเลสนะพี่นะหนูหยิบไม่ให้ไม่ถึงท็อปเลสสวย
โอเคถ้าไม่เห็นก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะแต่สวยจริงๆท็อปเรดนี่กระถางหน้า8 นิ้วนะครับแบ็คแคนินันท็อปเรดนะฮะอยากขายอยากขาย นี่เดินผ่านกล้องนะเนี่ย ขึ้นซะพี่บอกขึ้นซะเอาจริง
แองกัส 120 บาทจ้ะ
ครับผม
ขอไปกับต้นอื่นนะ เลื้อยแล้วสวยแล้ว นี่นะ
นะฮะ
120พอพี่
ครับผม ภูแอปเปิลสวยนะแม่เอาขึ้นต้นนั้นดิแอปเปิล
ไหน
แอปเปิลข้างหน้าแม่นั่นน่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่นี่ โอ้โธ่ มันฟูฟอดเลยนะพี่100 เดียวนะ
100 เดียวค่ะ
โอ้โหฟูเป็นไปกลมๆมันอ้วนเลยนะ
เอาไปใส่นะ8เปลี่ยนนะ8ใหม่นะพี่
ใช่ ใบมันอ้วนด้วยนะ
ใบมันอ้วน
อ้วนเกินอ่ะ
ถ้าเกิดไปใส่นะ8แล้วมันจะใบใหญ่มากเลยนะเพราะอันนี้เราอัดแน่นไว้อยู่นะฮะ กระถางย่อม
ภูแอปเปิล16 Pro Max นะครับผม
ใช่100 บาทไปกับต้นอื่นนะคะ
ภูแอปเปิล16 Pro Max
แอปเปิล
นะครับผม
แล้วก็ภูเก็ตมังกรก็100 บาทค่ะพูดถึงใส่รถแฟนก็ได้นะเนี่ย
นะฮะ โอเค ใช่นี่แฝงตรงนี้เลย
แฟนได้ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวแฟนให้เต็มไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไรลกไปหมด
เต็มจริง แล้วก็ทีเป็นตัวกินลมเลยทีนี้ ตอนแรกก็มันโล่งๆลมไงลมโฟ
นี่ลม
พอแฝนให้หนักตัวกินลมล้ม
อ่ะ
โธ่แม่คุณเหนื่อย
อันนี้ภูเก็ตมังกร100 บาทนะคะไปกับต้นอื่น
โอเคครับผม มีอะไรอีกไหมแม่ตรงนี้
นี่ภูสนิมหนูยังอยู่ไม่งั้นก็จะพันขึ้นหลักใครแล้วนะพี่ขอกระถางละ200
เนาะ
บาทค่ะ
200นะครับผมถ้าซื้อคู่อ่ะ
เนี่ย ชมพู ก็400ไงส่ง
เอา38พอ
อ่ะอ๋ออ่ะโอเค
ซื้อคู่อ่ะพี่รับคู่38พอเอาไว้ ง่ายๆ35
<laughs> พี่ถ้ารับภูสนิม2ต้นหนูให้ไป350 บาทนะ
ครับผมอันนี้ด่างดีนะพี่
เออว่ะ
ด่างดีนะชมพูด้วยนะ
สวยด้วยอ่ะพี่เอาไปเถอะเนี่ย
ใช่ นะฮะ
ด่างทั้งสองดีเถอะ
พี่ๆที่ชอบนะเอาไปเถอะนะครับเชื่อหนูนะ
เอาไปพันหลัก เนี่ย
นะฮะ
2กระถาง350นะคะ
น่ะ
ถ้าซื้อแยก200
ใช่ถ้าที่นู่นน่ะเขายังขาย350นะในกระถางเงี้ย
ใช่ <laughs>
ที
เขาขายแพงกว่าที่หนูขาย่เยอะ
ในเมืองอ่ะในเมือง นะครับผมอ่ะมีไหมแม่ หมดแล้ว
นิ้วหนู นิ้วให้พี่อะไรนะสวยนะ120ค่ะ
120นะครับผมมิลคอนฟินิตี้
มิวคอฟินิตี้ค่ะ120 บาทชมพูหวานๆแบบนี้เลย
อือฮึ โอเค อ่ะ
แล้วก็มีแพนด้ายังอยู่ สองกระถางนะตรงเนี้ยมีตรงนู้นอีกหน่อย
พี่เขาแซวมาว่านี่เดินผ่านกล้องใช่ไหม
ฮะ <laughs> ดีเดินไป
ไม่ได้ตั้งใจมาขายใช่ไหม
แพนด้ากระถางละ100นะคะ
ไม่ได้ตั้งใจมานี่ใช่ไหม
<laughs> กระถางที่หนึ่งแล้วก็กระถางที่สองค่ะ
โห ลายสู้สองต้นนั้นไม่ได้นะ
ตอนนั้นไปแล้วนะพี่
แม่เอาสองต้นเท่านี้พอ
ฮะ อะไร อ่ะ
15คู่นี้ไปเลย150
อันนี้
บาทนะครับผม
150 เอาไปปลูกรวมกระถางได้เลยนะพี่คู่นี้150บาทนะ
ใช่นะฮะ โอเคนะครับ โอเค ลายสู้สองต้นที่พี่คนนั้นรับไปได้ไม่ได้แล้วนะฮะก็เราก็ลดให้นะจ๊ะ มีอะไรไหม
มีภูค่ะ
โอ้โหยังไม่หมดนะ
พี่บอกยังไม่หมดใส่รถแฟนแล้วห้อยอย่างนี้ได้นะอ้วน
อีกแล้วหนักอันนี้ไม่ใช่
ฮะ
หนักนะนะ
ได้ไหมมันก็แน่นนะ
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
<laughs> ใจเย็นไอ้สอง
เอาให้กินลมอีกแล้ว
ที่แฟนเยอะ <laughs> แฟนบาอันนี้ขอ150
โอ้โหไม่น่ามีที่แฟนเลย
บาทไปกับต้นอื่นค่ะ
ไอ้สองเองใจเย็นเฮ้ยสอง
ปูผสม
นะแต่แฟนนะสวยพี่แฟนตรงนี้แล้วมันจะห้อยตรงเนี้ย
ใช่ไหมเนี่ยมันก็สวยนะ
โอ้สวยเลย ไม่ใช่มันต้องห้อยประมาณนี้
เอาลวดแฝน
ห้อยประมาณนี้นี่ ทำเป็นร้อยๆพี่ดูดิตัวลอยๆด้วยแล้วทำตัวลอยๆด้วย
<laughs> ตอนนี้ก็100พอแล้ว
เนี่ยโอเค
อ่ะโอเค แอปเปิลอันนี้100เดียวนะพี่แอปเปิลนี้ก็สวยค่ะ
อ่ะ
นี่ใหญ่แล้ว100เดียว
green on green นะฮะอันนี้16 Pro เฉยๆเมื่อกี้ Pro Max นะครับผม
อ่ะ
มีประมาณนี้เนาะ
ไอ้นี่ขายได้ยัง
อะไรแม่
เจเรนนะ
เอาขึ้นเลย
พี่บอกวันนี้มึงยังขายให้หมดเลยใช่ไหม
นี่เดินผ่านกล้องแท้ๆนะเนี่ยพี่เขาบอก
มัน ให้หนูฟาร์มดูละลากมันเยอะแล้วนะ
ลองไหมฟังไหม
ฟาร์มได้
เลี้ยวๆเลย
ฟาร์มเพราะว่ารากมันเยอะแล้วค่ะโอ้รากมันติดกระถางแล้ววัน
ได้จ่าเอ๋เลย นี
เนี่ย
่
รากไม้มันเยอะแล้วนะพี่เพียงแต่รอใบใหม่แค่นั้นแหละใช่
เนาะ ใช่ปะ อือฮึ
อ่ะ
พี่บอกเองเอาลากอะไรมาแปะ
จัดไป จัดไปพี่ไป280 บาท
ส่งฟรีครับเซริน
จ้ะเซเรนจ้ะ
นี่ใบนี้ล่าสุดใช่ไหมแม่
ด่างจ้ะ
ด่างนะฮะด่างนะฮะโอเคอ่ะ โอเคนะครับ
แต่ขนาดหนูไม่ได้อบนะเนี่ยหนูตัดหนูแยกนอกแล้วหนูก็ตั้งทิ้งไว้ปลูกทิ้งไว้
โอเคโชว์กับแม่ไว้ให้พี่ไปดู EP 160
อ่ะโอเคเป็นแค่นี้
เนาะ อ่ะเดี๋ยวมันจะนานไปนี่ขนาดมาเดินเล่นนะเนี่ยนะครับผมอ่ะพี่จ๋าเดี๋ยวไปช่องทางการติดต่อฝากอีกทีเนาะนี่นะครับผมสวนเพาะรักอยุธยานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนนะพี่บอกในขนาดเดินผ่านกล้องแท้ๆ present ทั้งหมดแผงเลย <laughs> นะครับอ่ะนะฮะช่องทางการติดต่อนะครับผมนะครับสุธิดาแก้ววิชิตนะครับ Facebook ภาษาไทยนะเบอร์โทร 0909948701 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์มาได้โทรมาได้นะครับผมอยากได้ต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วบอก ราคามาด้วยนะครับ เพราะว่าราคาไม่ซ้ำจำไม่ได้ที่เนี่ยนะฮะผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ด้วยนะนี่นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ นี่600 บาทส่งฟรี300 300สองกระถางสุดท้ายนั้น
มา
ลุ้นด่างนะจ๊ะ
น้องมาจากกิ่งเดียวกันต้องมาจากกิ่งด่างอ่ะ
แต่น้องมาจากกิ่งที่ด่างเนี่ย มาจากกิ่งเดียวกัน นะครับผมอ่ะ ไวโอลินสวยมากนะจ๊ะ650ส่งฟรีครับผมอ่ะวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะขอบคุณที่ support เสมอมาด้วยนะครับดูมาให้มีความสุขดูสวนเพาะรักอยุธยานะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ชอบเราสองคนด้วยนะขอบคุณมากๆครับผมอ่ะแม่จ๋า สวัสดีพี่ๆโอ้โหวายสวยจัง <laughs> ตัวแน่นตับเลยวะ <laughs> โอ้โหเกาะเป็นลิงเลย
หารู้แล้วแฟนได้เลย
เฮ้ยใจเย็นอย่าให้มันกินลมแบบนี้ แค่นี้ก็เสียวลมแล้ว
ลมไม่ ลมไม่มี
โอ้โห
เฮ้ย
วันนั้นใจคอจะขาด
ภูสนิมนี่พูดถึงใส่กระถางแล้วแฟนสวยเลยอืม
ใช่ไหม บอกพี่ๆเนาะใส่กระถางแฝนก็สวยนะพี่
ไม่ต้องเกาะหลักก็ได้
เดี๋ยวถ้าอยู่เดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะทำ
เดี๋ยวถ้าได้อยู่
วันนี้ก็คงไปแหละ
<laughs> คู่ทีไรไปทุกทีนะจ๊ะอ่ะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับมีไม้อะไรมาแบ่งปันเดี๋ยวจะมาให้รับชมกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะสวนเพาะรักอยุธยาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ